อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ ผมจะมาพูดถึงจรวดนะครับอีกสามรุ่นด้วยกันที่ประเทศสัมพันธมิตรเนี่ยได้ขอไปครับประเทศพันธมิตรนะครับได้ส่งให้กับยูเครนใช้ในการต่อสู้รัสเซียนะครับ จะเห็นได้เลยว่าในหลายเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพรัสเซียได้สูญเสียรถถังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งมาจากจรวดต่อสู้รถถังนั่นเองนะครับอ่ะจรวดต่อสู้รถถังรุ่นแรกเนี่ยมีชื่อเรียกกันว่าจรวดต่อสู้รถถัง NLAW นะครับหรือชื่อเต็มก็คือ Next Generation Light Anti-Tank Weapon นะครับโดย NLAW เนี่ยเป็นระบบจรวดนะครับจากประเทศสวีเดนนะครับเคลมไว้เลยว่าสามารถทำลายเกราะรถถังที่มีความหนาได้ถึง สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตรนะครับโดย NLAW เนี่ยมีสมญานามว่า Ultimate Tank Killer หรือสุดยอดมือสังหารรถถังนั่นเองนะครับข้อดีของ NLAW จากสวีเดนเนี่ยคือสามารถทำการยิงได้จากทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกภูเขาพื้นราบทำการยิงได้หมดนะครับ <coughs> จรวดรุ่นที่สองเนี่ยที่จะเอามานำเสนอก็คือจรวดต่อสู้รถถัง MILAN นะครับ โดยจรวดต่อสู้รถถัง MILAN เนี่ยสามารถทำลายรถถังที่มีความที่มีเกราะหนามากถึงสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ จุดที่น่าสนใจของ MILAN เนี่ยก็คือเวลาทำการยิงแล้วเนี่ยจรวดนะครับจะมีการหมุนนะครับลูกจรวดเดี๋ยวจะทำการหมุนแล้วก็พุ่งโจมตีเข้าสู่รถถังเป้าหมายนะครับสาเหตุที่หมุนเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มนะครับแรงทำลายเวลากระทบเป้าหมายนั่นเองนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากของระบบอาวุธแบบ MILAN นั่นเอง <coughs> ระบบอาวุธแบบที่สามนะครับคือจรวดต่อสู้รถถัง เอ็ม เจ็ดสิบสอง law นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในบรรดาจรวดต่อสู้รถถังด้วยกันเนี่ย เอ็ม เจ็ดสิบสอง law เนี่ยเป็นระบบอาวุธที่ พกพาง่ายสุดแล้วก็มีน้ำหนักเบามากที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นระบบอาวุธที่ค่อนข้างจะโบราณหน่อยๆนะครับโดยจรวดต่อสู้รถถัง NLAW เนี่ยมีน้ำหนักเพียง สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับจุดเด่นก็คือทำการยิงครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะครับไม่สามารถนำมาใช้ได้อีก โดยก่อนทำการยิงเนี่ยเอ่อ เอ็ม เจ็ดสิบสอง law เนี่ยให้ทำการยืดกระบอกออกนะครับและทำการประทับบ่ายิงได้เลยนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบสอง law เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำการยิงครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยก็ยังมีข้อดีเหมือนที่บอกไปนะครับมันคล่องตัวนะครับทำการยิงได้ด้วยคนคนเดียวแล้วก็ ก่อนทำการยิงเนี่ยหากไม่ต้องการยิงเนี่ย ขนาดลำกล้องก็จะมีขนาดที่สั้นนะครับหากต้องการยิงก็แค่ยืดกระบอกออกมานั่นเองมันเหมาะสำหรับหน่วยลาดตระเวนนะครับหน่วยทหารราบหน่วยซุ่มโจมตีนะครับหน่วยลาดตระเวนหาข่าวเนื่องจากน้ำหนักที่เบานะครับ ทำให้ไม่จำเป็นต้องแบกระบบอาวุธที่แบบเทอะทะอย่างจาเวลินอะไรเงี้ยไปนะครับ ก็คือเหมาะมากสำหรับ หน่วยลาดตระเวนนั่นเองโอเคครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยรู้จักไปแล้วสามรุ่นนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้นะครับสวัสดีครับ